มีปัญหาโรคหอบหายใจไม่ออกต้องไปใส่จมูกดีขึ้นเยอะมาก
แล้วยายรู้สึกยังไงกับเบอร์หนึ่งบ้างทีนี้ตอนนี้
ชอบมากชอบมากหอบนี้ดีมากเห็นทันตาเห็นผลชัดเจนเลย
ยิ่งดีเลย ดีมาก ชัดเจน
ก็เป็นคนแบกแม่ขึ้น
อ๋อต้องแบกคือเดินได้เลยเหรอ
เดินไม่ได้ค่ะ หายใจไม่ออกเหมือนกับคนจะตายอะค่ะ คนจะตายอะค่ะ กินสมุนไพรตัวนี้แม่สดชื่น เขาก็แซวว่ากินอะไรมา ว่าหน้าตาดีขึ้นหอบก็หาย
เบอร์หนึ่งสมุนไพร ภารกิจแห่งชีวิตเพื่อสุขภาพคุณ
สวนีสุดวิไลอายุเจ็ดสิบแปดค่ะอำเภอถลาง
สุด จังหวัด
จังหวัดภูเก็ต
โอเค
มีปัญหาโรคหอบตั้งแต่เกิดเป็นพันธุกรรมอากงเป็นคุณพ่อเป็นน้องๆก็เป็นแต่ว่าตอนนี้ดีขึ้นนะถ้าเราไปเจอเอาฝุ่นตัวคนที่เหม็นๆมานั่งใกล้เราแบบนี้มากลางแดดมาหายายแบบนี้
นั่นเหรอ
หยุดตรงนั้นเลยอย่าเข้ามานะคนที่ตากแดดกลัวจังเลยหายใจไม่ออกต้องไปนอนโรงพยาบาลสักวันสองวันสามวันต้องไปใส่จมูกแบบนี้
เออ
แต่ว่าตอนนี้ไม่แล้วหลายปีแล้วไม่เข้าโรงพยาบาลเลย
รู้จักเบอร์หนึ่งได้ยังไงครับ
พี่สาวเอามาให้ค่ะเขาเขาก็กินประจำเขากินดีนะแบ่งให้น้องบ้างกินมาสามสี่ปี
อะไรดีขึ้นบ้างครับ
ความดัน
ก่อนความดันสูง
ความดันปกติเมื่อก่อนความดันสูงมากร้อยหกสิบหมอนัดเมื่อวานซืน
สูงอ๋อ
ร้อยยี่สิบห้ามันหายไปเองไม่ทันรู้ตัวเลยแล้วไม่ต้อง เดี๋ยวเดินเดิน
อ๋อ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 
ไม่ต้องแบบนั้นแล้วไม่ถึงปี
กล่องอยู่เนาะ
หลายโกงต้องใช้เวลาทุกอย่างนั่นแหละไม่ใช่กินปั๊บเม็ดชยาวิเศษนะมันจะหายทันทีได้ไงล่ะไม่เราบอกเขาว่าตอนนี้เราหลับสบายนะตอนนี้หลับดีนะหลับยาวเหยียด
ครับ เนอ ก่อนทานเบอร์หนึ่งนี่มีหลับไหมครับ
หลับแต่ว่าหลับหลับหลับตื่นตื่นอะไรแบบนั้นแต่พอทานเบอร์หนึ่งสามทุ่มครึ่งนี้ไม่อยู่แล้วทีหนึ่งเข้าห้องน้ำแล้วก็จบหกโมงเช้า
อ๋อ อืม จริงตื่นหกโมงสบายขับถ่ายดีเป็นความดันหอบอย่างอื่นอีกไหมครับโรคที่เป็น
หลับดีหลับดี มีเกา
ยายเป็นเกาต์ด้วย
จ้ะ
อาการประมาณไหนครับเกาต์
เดินไม่ได้คลานเลยแต่ว่าดีดีขึ้นเยอะมากเลยไปตรวจเมื่อวานหมอนัดไปตรวจเมื่อวานนั่นนะดีขึ้นเยอะเดินได้แต่มันเจ็บมากตั้งทันนี้ไม่ได้ไงต้องคลาน
ผมไม่เป็นเนี่ยเนาะ อ๋อ
คลานลงจากเตียงตอนนี้หมอว่าดีขึ้นเยอะหมอหมอบอกว่ายาหวานมากนะยายเบาหวานกำลังจะออกโฉนดนะไขมันกำลังจะเกาะตับด้วยนะเออหมอว่าเออเธอโชคดีมากเลยหมอเป็นเพื่อนกันไม่มีแล้วไขมันในตับวันก่อนกำลังจะมากินได้สักไม่ทันถึงปีนะก็ดีขึ้นดี
เป็น ครับ แล้วยายรู้สึกยังไงกับเบอร์หนึ่งบ้างทีนี้ตอนนี้
ชอบมาก
ชอบมาก
ถ้าเป็นความดันสูงไขมันก็ไม่ต้องลังเลค่ะกินได้เลยค่ะยายกินมาแล้วหอบนี้ดีมากเห็นทันตาเห็นผลชัดเจนเลยกินติดต่อทุกวันทุกวันไม่ต้องหยุดสักปีหนึ่งไม่ต้องหยุดใช่ไหม
ออก ยิ่งดีเลย ดีมาก ชัดเจน ครับ
กินได้
กินได้ต่อเนื่องครับเพราะว่ามันเป็นสูตรที่สร้างมาเพื่อให้คนกินแล้วยิ่งแข็งแรงยิ่งทานยิ่งเป็นหนุ่มเป็นสาว
คือเมื่อก่อนแม่เป็นคนที่ค่อนข้างขี้โรคนะคะ จะไปโรงพยาบาลบ่อยมากเลย เมื่อก่อนแม่จะอ้วนมากเลย แล้วก็มีปัญหาเรื่องหัวเข่า มารู้จักสมุนไพรตัวนี้จากคุณป้า ตอนแรกพี่ก็ไม่เห็นด้วยนะ พี่บอกว่าแม่จะกินยาหมอไงคะ กลัวมันจะไปตีกันหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะนี่พี่ก็บอกว่าแม่อยากกินเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ไม่รู้สมุนไพรอะไรอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้มีมี
เออ
ไม่รู้มีสารประกอบอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยแกกินไปประมาณกล่องนึง
ครับครับ
หน้าตาแกสดชื่นขึ้น แล้วก็ไม่เหนื่อย
อืม
กลายเป็นเราเองอย่างที่เหนื่อยกว่าแกอีก พอกินอ่ะแม่บอกว่าแม่ไม่เจ็บข้อ นอนหลับไม่หอบ ปกติอ่ะเดือนละครั้งที่จะต้องไปดึกๆ ก็เป็นคนแบกแม่ขึ้น
อ๋อต้องแบกคือเดินได้เลยเหรอ
เดินไม่ได้ค่ะ หายใจไม่ออก เหมือนกับคนจะตายอะค่ะ คนจะตายอะค่ะ ลักษณะอาการของคนหอบนี่คืออันตรายมาก ก็คือเวลาหายก็หายเป็นปลิดทิ้ง ไม่มีร่องรอยว่าเคยเหนื่อยอะไรมาใช่ไหมคะ แต่ก่อน แต่ก่อนที่แบบจะไปถึงโรงพยาบาลเนี่ย คือเปลี้ยไม่มีแรง หายใจไม่ทันนะคะ
โอ้
คือถ้าแบบใช้เวลาในการเดินทางหรืออะไรนานกว่านั้นก็มีความเสี่ยงไงคะก็หลังจากที่ว่ากินสมุนไพรตัวนี้
ครับครับ ก็ โอ้
รู้สึกว่าแม่สดชื่น ไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนที่ต้องไปโรงพยาบาลบ่อยๆนะคะปกติแม่จะมีหมอประจำตัวอยู่อะค่ะที่โรงพยาบาลวชิระ
ครับครับ ครับ
เป็นคนที่สนิทกันตั้งแต่หนุ่มสาวเป็นเพื่อนกันอะนะคะ
เป็นเพื่อนเออครับ
เขาก็แซวว่าเอ็งไปกินอะไรมา หน้าตา
ดูสดใส
เป็นหนุ่มเป็นสาวเหมือนเออเหมือนประมาณว่าหน้าตาดีขึ้น เมื่อก่อนน่าจะน่าจะคล้ำ
ครับ
เพราะว่านอนไม่พอบางทีก็มีอาการเหนื่อยกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
อ่าฮะ ครับ
หมอเขาก็เช็คเลือดเช็คอะไรตลอดอยู่แล้วใช่ไหมคะ ไขมันเลวก็ลด หอบก็หาย น้ำตาลในเลือด แม่เป็นหลายอย่างค่อนข้างหนัก มีเรื่องประทับใจอันนึงก็คือว่าพี่ขวัญไปทำฮัจญ์ขอดูอาให้แม่แข็งแรง
ครับ
แม่ก็พูดขึ้นมาว่าอยากจะไปอุมเราะห์กายภาพของแกแกเดินไม่ไหวถ้าไม่ไหวเนี่ยอย่าไปเลยเนาะ
ครับครับครับ
หลังจากที่กินยาตัวนี้นะคะ กลายเป็นว่าคนที่พาไปอ่ะ คนที่สาวๆอ่ะแกเนี่ยเดินไม่ไหว แต่แกเดินไหวเดินวันหนึ่งเกือบสิบกิโลอะค่ะ
โอ้โห
ไกลมากแต่แม่ทำได้
อ๋อนี่คือ